อืม ท่านผู้ชมครับ แซ่บหลายครับท่านผู้ชมครับแซ่บมากๆครับท่านผู้ชมครับ สบายดีครับท่านผู้ชมครับมื้อนี้ผมลุงจันทร์พันโสนะครับสิมานำเสนอวิธีการ เฮ็ดน้ำเสาวรสนะครับเพื่อสุขภาพนะครับหลังจากที่เมื่อวานนี้เราไปเก็บ เสาวรสมาจากสวนแล้วนะครับมื้อนี้ลุงจันทร์กะสิ มาแสดงวิธีการเฮ็ดน้ำเสาวรสเพื่อสุขภาพนะครับว่ามีกระบวนการมีขั้นตอนจังใดแน่นะครับเรามีอุปกรณ์ ที่สำคัญในการเฮ็ดครั้งนี้นี่มีอีหยังแน่นะครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวติดตามกันต่อไปเนาะครับท่านผู้ชมครับ ท่านผู้ชมครับสำหรับวัตถุดิบในการเฮ็ดน้ำเสาวรสในครั้งนี้นะครับก็จะเป็น เสาวรสสุกนะครับ ปริมาณสองกิโลกรัมนะครับ อันนี้เป็นวัตถุดิบที่สำคัญนะครับ อันที่สองก็คือ น้ำดื่มนะครับน้ำดื่มน้ำสะอาดนะครับ หนึ่งขวดใหญ่ครับ ต่อไปที่สามก็สิเป็น น้ำตาลนะครับเพื่อสิเป็นตัวเติมความหวานนะครับถ้าเราบ่ใส่น้ำตาลเราอาจจะใส่น้ำผึ้งก็ได้ครับน้ำผึ้งน้ำมิ่มน้ำชันรงค์นะครับน้ำแมงน้อยน้ำขี้สูตรนะครับก็ได้นะครับนี่เพื่อเติมความหวานให้กับน้ำเสาวรสของเฮานะครับ อันต่อไปนะครับอันนี้ก็คือเกลือ เกลือแกงหรือเกลือที่เฮากินนี่แหละครับ เพื่อสีมาใส่ตัดรสแหลมของ อ่าความเปรี้ยวความส้มของเสาวรสให้มันนุ่มนวลขึ้นนะครับท่านผู้ชมครับ ที่นี่ส่วนอุปกรณ์นะครับที่สิใส่ในการเฮ็ด น้ำเสาวรสในครั้งนี้นะครับ อ่าอุปกรณ์อันแรกกันนี่เป็นหม้อนะครับหม้อที่เฮาสิ ใส่น้ำ เสาวรสนะครับ ต่อไปนะครับเป็นถ้วยนะครับถ้วยที่เฮาสิเวลาเฮาปาดเอาเนื้อเสาวรสแล้วเฮาสิเอาใส่ถ้วยนี่ไว้นะครับ ก็มีต่อไปก็มีมีดมีเขียงครับ อันนี้เป็นตะแกรงนะครับ ตะแกรงต้องซ่อนบางบางบางบ่องบางทีเพิ่นเกินต้องซ่อนก็ได้ครับ ตะแกรงนี่ควรที่มีตา ที่ขนาดประมาณจักสามมิลลิเมตรครับท่านผู้ชมครับอันนี้เป็นอุปกรณ์สำคัญนะครับเนื่องจากว่าตะแกรงตัวนี้นะครับที่เป็นอุปกรณ์ที่ขูดเอาเนื้อ เอาเนื้อเอานวลของเสาวรสนะครับออกจากเม็ดออกจากในนะครับของมันแล้วก็ตัวนี้ก็สิ เป็น ส่วนสำคัญที่เฮ็ดให้น้ำเสาวรสของเขานี่ มีความหอมความแซ่บมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวของน้ำเสาวรสนะครับ ครับสำหรับอุปกรณ์ต่อไปนะครับก็มี ทัพพีนะครับอันนี้ทัพพีสำหรับตักน้ำเสาวรสนะครับแล้วก็มี ช้อนส้อมนะครับที่สิใส่กวน เนื้อเสาวรสนะครับ แล้วก็มีแก้วนะครับ ที่สิซิม น้ำเสาวรสนะครับท่านผู้ชมครับท่านผู้ชมครับตอนนี้เฮาพร้อม ที่สิเฮ็ดน้ำเสาวรสเพื่อสุขภาพกันแล้วนะครับเฮามาเริ่มกันเลยครับท่านผู้ชมครับ ขั้นแรกนะครับให้เฮา ตัดเสาวรสนี่ครับนี่ตัดแบบนี้สักก่อนครับ นี่ครับท่านผู้ชมครับ นี่ ตัดเสาวรสครับ เป็นสองชิ้นนะครับตัดแบบนี้เลยครับท่านผู้ชมครับนี่ ท่านผู้ชมที่สังเกตว่าเสาวรสที่เฮาเก็บมาเนี่ยสิมีสองพันนี่ครับท่านผู้ชมครับ อ่าชนิดแรกนี่ครับเป็นเสาวรส ที่ออกเป็นเสาวรสสีม่วงนะครับอันนี้เสาวรสสีม่วง ท่านผู้ชมจะสังเกตว่าเสาวรสสีม่วงนี่ครับ เนื้อของเขานี่ครับนี่สีออกสีแดงครับท่านผู้ชมครับ ซึ่งเนื้อเสาวรสสีม่วงที่ออกสีแดงเนี่ยมันจะให้สีสัน น้ำเสาวรสของเขา สีอีกสีหนึ่งนะครับ ส่วน เสาวรส ที่มีสีเหลืองนี่ครับนี่ครับท่านผู้ชมครับ เวลาเขาปั่น ออกมาเป็นน้ำเสาวรสแล้วเขาก็สิให้สีสันของน้ำเสาวรสอีกสีหนึ่งครับซึ่งมีความสวยงามเฉพาะ ของเสาวรสทั้งสองอย่างนี้นะครับ นี่ครับหลังจากที่เฮา ปาดเนื้อเสาวรสแล้วเฮาก็เอาเนื้อเสาวรสนี่ครับ ใส่ถ้วยไว้แบบนี้ครับ ท่านผู้ชมครับหลังจากที่เฮา ได้เนื้อเสาวรส แบบนี้แล้วนะครับนี่ ขั้นตอนต่อไปครับ เฮามาเริ่มกันเลยครับท่านผู้ชมครับ นี่ครับ น้ำดื่มที่สะอาดครับหนึ่งขวดใหญ่นะครับหนึ่งขวดใหญ่ เทลงไปครับในหม้อครับ นี่ครับ เข้าตัก เนื้อเสาวรส ลงไปตะแกรงแบบนี้ครับท่านผู้ชมครับ นี่นะครับ นี่ท่านผู้ชมครับท่านผู้ชมสิสังเกตว่า น้ำ ที่เข้มข้นของเสาวรสนี่ ย่อยลงไปข้างล่างแล้วครับที่เห็นที่เห็นว่า น้ำ ของเฮาเนี่ยน้ำดื่มของเฮาที่เทลงไปเป็นส่วนผสมนี่นะครับที่มีสีสมสวยงามแล้วครับขั้นตอนต่อไปก็คือเฮานี่ครับเอาตะแกรงนี่ลงไปแบบนี้ครับเราใส่ ซ้อนซ่อมครับ ใส่ซ้อนซ่อมหรือ วัสดุอย่างอื่นก็ได้ครับที่สะอาดนะครับมากวนนะครับ นี่ครับกวนเนื้อ ของเสาวรสแบบนี้ครับที่เฮากวนนะครับเนี่ย ตัวของตะแกรงหรือต้องซ่อนตัวนี้ครับมันที่ทำหน้าที่ขูดเอาเนื้อ ที่หุ่มอยู่เมล็ดหรือในของเสาวรสเนี่ยให้หลุดลงไปในน้ำครับนี่ ครับ นี่ ครับท่านผู้ชมครับท่านสังเกตเห็นว่า น้ำ เสาวรสของเฮานี่ครับที่ออกจากเนื้อของเสาวรสเนี่ย ลงไปเป็นส่วนผสมในน้ำที่เฮาเตรียมไว้ครับท่านผู้ชมครับ ท่านผู้ชมครับตอนนี้เฮาได้น้ำเสาวรสนะครับที่มีสีสันสวยงามครับท่านผู้ชมครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับเฮาสิ ปรุงรสครับท่านท่านผู้ชมครับ อ่าต้องเรียนกับท่านผู้ชมว่าจังซี่ครับว่า อ่าน้ำเสาวรสนี่ขันเฮาต้องการความเข้มข้น ของเนื้อของน้ำเสาวรสหลายเฮาก็ใส่ ปริมาณของ เสาวรสให้หลายขึ้นครับ ที่นี่การปรุงรสเนี่ยขึ้นอยู่กับความชอบเฉพาะตัวของของคนแต่ละคนเนาะครับก็คือกัน ท่านผู้ชมครับต่อไปเฮาก็สิเติมรสหวานนะครับ ในน้ำเสาวรสที่เฮาเฮ็ดครับซึ่ง ปริมาณ หลายหน่อยนั้นขึ้นอยู่กับ ความชอบของแต่ละท่านนะครับสำหรับความหวานเนาะครับ ที่นี่นะครับ ต่อไปนะครับ อันนี้ก็คือเกลือแกงครับ สำหรับปริมาณ ของน้ำเสาวรสขนาดหนึ่งขวดใหญ่นี่นะครับเกลือแกงนี่เติมจักหนึ่งช้อนชาพ่อครับหนึ่งช้อนชานะครับใส่ลงไปนะครับ เสร็จแล้วนะครับเฮาก็ใส่ ทัพพีนี่ครับ กวนให้เกลือนะครับให้น้ำตาล เข้ากับน้ำเสาวรสที่เฮาเฮ็ดนะครับ นี่ครับ ท่านผู้ชมครับสำหรับการเฮ็ดน้ำเสาวรสนะครับ เคล็ดวิชาที่ ลุงจันทร์อยากสินำเสนอกับท่านผู้ชมในมื้อนี้ก็คือว่า ในการเติมรสหวานของน้ำเสาวรสนั้นถ้าท่านผู้ชมสามารถหา น้ำมิ้ม น้ำฉีสูตรน้ำแมงน้อยหรือน้ำชันโรง หรือน้ำผึ้งได้นะครับให้เฮาเติมลงไปครับ นี่ครับเติมน้ำผึ้ง ลงไปในน้ำเสาวรสนะครับ นี่ ปริมาณหลายหน่อยนะครับ ขึ้นอยู่กับความชอบของเขาครับแต่ว่าการที่เขาเติมน้ำผึ้งนะครับ ลงไปในน้ำเสาวรสของเฮานั่นนะครับเฮ็ดให้น้ำเสาวรสนี่ครับ มีความหอมครับท่านผู้ชม มีความหอมเฉพาะตัวนะครับมีความหวานมีความหอมเฉพาะตัวแล้วมีกลิ่นของ เสาวรส ที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะครับท่านผู้ชมครับ ซึ่งเฮ็ดให้เฮานี่ ได้น้ำเสาวรส ที่แซ่บที่อร่อย ถูกใจเฮา ถูกใจเพื่อนๆถูกใจคนที่ได้ดื่มน้ำเสาวรสเพื่อสุขภาพครับท่านผู้ชมครับ เอ่อท่านผู้ชมครับหลังจากที่เฮาใส่ส่วนผสมลงไปในน้ำเสาวรสเฮาแล้วนะครับ สิ่งสุดท้ายครับคือให้ให้เฮานี่ ชิมรสชาติซะก่อนครับ อืม ชิมรสชาติว่าน้ำเสาวรสของเฮานี่ หวานหลายหน่อยซ้ำใดครับ เพื่อที่เฮาสิได้เติม น้ำตาล หรือเติมน้ำผึ้งลงไปอีกครับท่านผู้ชมครับ อืม ท่านผู้ชมครับ แซ่บหลายครับท่านผู้ชมครับแซ่บมากๆครับท่านผู้ชมครับ ที่นี่เฮาสิมาเบิ่งสีสันนะครับ น้ำเสาวรสในแก้วนะครับ ว่านอกจากความแซ่บ ความหอม สีสันของเขาสิสวยงามส่ำใดครับ เดี๋ยวท่านผู้ชมมาเบิ่งกันครับ นี่ ท่านผู้ชมครับ เห็นบ่ครับสีสันของน้ำเสาวรสที่ลุงจันทร์เฮ็ดได้มื้อนี้ครับ สวยงามบ่ครับท่านผู้ชมครับ ลุงจันทร์ขอบอกท่านผู้ชมว่าสำหรับเสาวรสที่เฮาปลูก ในหัวในสวนตามไฮ่ตามนาของเฮานั่นครับ มันเป็นผลไม้ที่ปลูกง่ายครับท่านผู้ชมครับปลูกแล้วนี่ให้ผลผลิตโดน บางที่เป็นห้าปีเจ็ดปีก็มีครับท่านผู้ชมครับ แล้วก็ที่สำคัญก็คือเป็นผลไม้ที่ออกผลตลอดปีครับถ้าเฮาให้น้ำให้ปุ๋ยพรวนดินดูแลเขาดีๆครับท่านผู้ชมครับ โอกาสหน้าพ้อกันใหม่ครับท่านผู้ชมลุงจันทร์สิหาเรื่องดีๆนะครับ มานำเสนอให้ท่านผู้ชมเบิ่งอีกนะครับ อย่าลืม กดไลค์กดติดตามให้ลุงจันทร์เด้อครับ สวัสดีครับ
Standing, standing in a puddle.
อย่าลืมนะครับ ลุงจันทร์ขอความ